ทำไม ไม่
อ่ะรูดซิปให้ดูหน่อยมันมันมีซิปเป็นเป็นกระเป๋าใช่ไหม
ใช่
ไหนดูสิ
นี่เหรอ
ใช่
นี่
ไหนอ๋อมันเป็นกระเป๋าเป็นสายสะพายใช่ไหม
ปิดแดด
ปิดได้อ๋อ
ดูดิ
นี่จะเป็นอันนี้
หอมอ่ะ
ฮะ
หอม
หอมด้วย
เนี่ยดูดิ
แต่อันเนี้ยสำหรับสำหรับเด็กผู้หญิงนะ
ฮะ
อันเนี้ยสำหรับเด็กผู้หญิงนะของต้นข้าว
อ่า
ผู้ชายผู้ชายใช้ไม่ได้
ใช่เอาตัวไหนอ่ะ
ผู้ชายก็ต้องเป็นลูกเด็กผู้ชาย
ผู้ชายเอาตัว
อันนี้สำหรับเด็กผู้หญิง
ผู้ชายต้องเอาขนก็ซิล่าเหรอ
เออ
อ่า
ชอบไหมล่ะ ชอบไหม
นี่ตาเปะดูได้ไหม หน้าผู้หญิงอ่ะ
นี่มันเป็นหน้าผู้หญิงไหนเปิดกระเป๋าซิปให้แม่ดูใหม่
นี่
อ๋อใส่ของได้ อ่ะสะพายให้ดูหน่อย เออเดี๋ยวกันไปซื้อมั่งแต่เอารูปผู้ชายใช่ไหม โอเคเดี๋ยวแม่ไปดูให้
เอาไปลูกกุชิล่านะ
เอาเป็นรูปกอซิลล่าเหรอมีเหรอ
นั่นไงแม่